กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้วเนาะ มื้อนี้บ่าวบุญก็มาหาน้องธงเนาะ ก็สิมาแสดงความยินดีเนาะ ได้ยินข่าวว่าน้องธงเพิ่นนี่สิได้มีผู้ใหญ่สมทบทุนเข้าซื้อที่ดินให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มามื้อนี้น้องธงเพิ่นก็ไปหาไม้เนาะ กับลุงเพิ่นกำลังมาพี่น้องเอ้ย ต้องคอนกุ้มมา ป้าโตพี่น้องเนาะ เพิ่นแล่นแบบจักแก่หยังมาพี่น้อง คอนกุ้มมาเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดอันบ่าวบุญก็สิเข้าไปหาทางน้องธงเพิ่นเลยเนาะ ไม้ที่เพิ่นแก่มากินนี่ก็ลงเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ป้าโต เพิ่นก็กำลังเตรียมไม้เตรียมตอกสิมาปลูกเฮือนของลุงเพิ่นเนี่ยพี่น้องเอ้ย โดย นี่เนาะ เพิ่นเอาไม้ลงแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นนี่คือสิเตรียมโตยกเสาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าวบุญมามื้อนั้นเพิ่นว่าเตรียมโตวันศุกร์เนาะ โดย พี่ นึ่งข้าวนึ่งน้ำนี่บ่นี่
โดย สบายดี
โดย สบายดีเนาะ หากเอาไม้ลงแล้วบ่
โดย
ไปเอาไม้อันนี้แต่เช้าพุ้นบ่
แต่เช้า
พอบ่ไม้บัดนี้
ยังบ่ฮู้
ยังบ่ฮู้
โดย
โดย แต่ว่ามื้ออื่นนี่ได้ยกขึ้นบ่ ตั้งเสาบ่นี่นะ
โดย
อ๋อ โดย ไปเอาไม้กับลุงเนาะมื้อเนาะ โดย เห็นขับรถไถซิ่งขนาดเลย <laughs> คันกุ้มกุ้มมา โดย ฮ้อนแดดเนาะ หลบแดดก่อนซั้นเนาะ โดย พี่น้องเอ้ย ไปเอาไม้เนี่ยมาเตรียมเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานกับลุง ซอยลุงบัดนี้ เพราะว่ามื้อนั้น ตอนนั้นลุงซอยน้องธงเนาะ อ๋อ ประตูใส่เรียบร้อย ใส่ส่ำนี้เนาะบัดเนาะ
โดย
ข้างในนี่คือบ่ได้ขังเนาะ
โดย
มีแต่เบ็ดเสร็จก็คือมีแต่ประตูส่ำนี้ โดย จักเอามาลองบ่นี่นะ
โดย
ไปตัดกินนี่บ่ได้เอาไปบ่
บ่ได้เอาไป ตัดไม้น้อยบ่ได้เอาไป
ตัดไม้น้อยบ่ได้เอาไป
โดย
ถ้าตัดไม้ใหญ่อันเอาพื้นแล้วจั่งเอาไปเนาะ
โดย
โดย ไปหาพื้นอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
ก็ไปหาอยู่
หาอยู่
โดย
อ๋อ ยังไม่เริ่มเอาถมบ่ ถ่านนะ
ก็สิเริ่ม แต่ต้องเบิ่งอันหม่องตูบลุงก่อน
ตูบลุงนี่บ่
โดย
เพราะว่าเราสิย่อมื้ออื่นบ่
โดย
มื้ออื่นวันศุกร์เนาะ แม่นบ่
โดย
มื้อวันศุกร์ มื้อนี้วันพฤหัส เพราะว่าเราหามื้อหาวันนี่ก็คือวันศุกร์เนาะ
โดย ถ้าลุงบ่ได้เฮ็ดตูบมื้อนี้ก็สิเฮ็ดกับถ่านก่อน
อ๋อ ตอนแลงนี่บ่
โดย
หรือว่าพักกินข้าวมาแล้วสิเฮ็ดเลย
ก็ ຊິເຮັດອັນຕອນແລງນີ້ແຫຼະ.
ตอนแลงนี่เนาะ
โดย
โดยแต่ว่าตูบอะมื้อนี้น่ะลุงคือสิบ่ได้เฮ็ดดอกเนาะ
โดยมีแต่เราสิปาดเสาไปสั่งใส่
เจ้าก็มาเฮ็ดอันกองถ่านรอถ่าเนาะ
โดย
โดย ก็ได้ยินว่าสิมีข่าวดีบ่
โดย
<laughs> ดีใจแฮงว่ะ
โดย
เคยคิดอยู่ว่าสิได้
ก็บ่เคยคิดแหละ
ถึงแม้ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เนาะแต่ก็ดีใจเนาะ
โดย โดย
เพราะว่าก็ได้มีทางผู้ใหญ่เพิ่นได้สมทบเงินแบบว่าไว้ซื้อที่เด้อเนาะ
โดย
แต่ว่ายังบ่ทันได้ซื้อเนาะ โดยอันที่ดินที่ดอนนี่ก็จักสิได้อยู่ไสยังบ่ฮู้เนาะ
โดย
แต่ว่าอันทางบ่เตียงเพิ่นก็มาแจ้งไว้แล้วว่ามีเงินจำนวนเท่านั้นเท่านี้เนาะ
โดย
ว่าสิมาซื้อที่ โดยก็แสดงความยินดีนำเนาะที่จะมีน้องธงสิมีอันที่เป็นของตัวเอง โดยน้องบ่ได้มาบ่ซะมื้อนี้นะ
มื้อนี้น้องอยู่เรือนบ่ได้มา
อ๋อ โดย มื้อนี้น้องบ่ได้มาเนาะ แต่ว่าตอนคืนเพิ่นบ่ได้นอนนี่บ่เดี๋ยวนี้บ่ได้มานอนนำบ่
ก็หาก็บ่ได้มานอนคืนนี้ วานนี้เพิ่นนอนอยู่วาน
เพิ่นนอนนำกันเบิดทุกคนเลยบ่
ก็สามคนมานอน
สามคน โดยมานอนนำกันเนาะ แต่นึ่งข้าวนึ่งน้ำเจ้านึ่งหั่นอยู่บ่
โดยก็นึ่งหันก่อน
นึ่งไอ้หม้องอันเก่าอะเนาะหม้องนอนเก่านะ
โดย
ฝนตกอยู่บ่คืนนี้ทางนี้
ก็ตกก็บ่ได้แรงปานใด
บ่แฮงปานใดน้ำบ่เต็มจ้ำเนาะ
โดย
เองใหญ่นั่นก็ยังบ่ได้ใช้น้ำเลยเนาะ
โดย ก็สิอั่นเฮ็ดตีนตั้งมันขึ้นก่อน
อันนั้นบ่ไม้สิเฮ็ดนะ
โดย
อ๋อสิฟังเอาบ่หรือว่าจั่งใด
ก็สิพังแหละถ้าบ่พังก็ย้านมันบ่อยู่
ฟังแล้วเราสิเอาไม้กาดเนาะ
โดย
ไม้กาดแล้วเราเฮ็ดเอาขึ้นซ้ำนี่บ่เอาขึ้นซ้ำอันโต๊ะนี่บ่ความสูงมันน่ะ
เอาประมาณแบบอันเอาแบบเอาคุใส่ได้โต่งเอาน้ำ
เอาแบบประมาณคุจะได้ก็สิประมาณโต๊ะนี่ก็น่าจะได้นะนี่โต๊ะอันตัวใหญ่นะตัวเทิงนี่นะ ต้องสูงประมาณนี้เนาะ
ไม้นะพัดสั้นๆนี่
ไม้น้ำชันโพดนะต้องเอายาวกว่านี้ต้องฝังนำล่ะวะ
โดยก็พังแหละให้มันอยู่เด้
ถ้าบ่ฝังนำบ่ได้แต่ว่าจะเอาอันพอดีกระถางอันนี้เข้านะต้องสูงส่ำนี้ต้องเอาไม้อันตัวนั้นน่ะยาวกว่าตัวเสานะ
ก็เบิ่งก่อน
ต้องหาไม้เนาะ
โดย
ตัวนั้นก็เอาไปอันกองไว้เฮ็ดฟืนเฮ็ดถ่าน
โดย
โดยก็จักเพิ่นก็ยังบ่ได้ไปลองออกแบบว่างานใหญ่จักเทื่อ
โดย
<laughs> ยังบ่ได้ลองอันไม้ใหญ่พี่น้องเอ้ยไปมื้อนั้นได้เอาไปอยู่บ่จ๊ะอันเอามารถนี่นะ
ก็บ่ได้เอาไปเพราะว่าตัดเอาแถวใกล้ๆนี่เพราะว่ามันเป็นดินผู้ใดก็บ่ฮู้นะแบบเอาเลื่อยเอายันเขาฮู้ว่ามาตัดไม้อยู่ในสวน
โดย เราบ่กล้าเอาไปเอาจักรไปตัดเนาะ
โดย
ว่าเสียงมันดังอย่าเพิ่นให้ <laughs> ก็ถ้าว่าไปตัดก็ไปตัดพุ่นบ่ทางอันเพิ่นรุดพุ่นบ่
โดย
ยังมีอยู่ว่าหม้องอันเพิ่นรุดเดี๋ยวนี้ก็
ก็เริ่มสิเบิดแล้วแหละ ก็ ผู้เขาเฮ็ดถ่านก็หลายคนอยู่
โดยลูกค้าก็มาคุมื้ออะเนาะ
โดย
มาเอาทานนี่ของลุงเพิ่นก็พื้นกองเต็มอยู่เนาะ
โดยยังบ่ทันกองคือกัน
เราก็ยังยากอันกับกระตูบเราเนี่ยเนาะ
โดย
นี่กระตูบเราก็อีกมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยสิยกขึ้นเป็นโครงห้าง น่าจะได้เป็นโครงห้างเนาะมื้ออื่นนี่เนาะ
โดย
ถ้าว่าบ่ได้ก็ได้แต่เสายกขึ้นเนาะ
โดย
เฮ็ดสองคนคือเก่า
โดย
โดยช่วยลุงเฮ็ดบัดนี้เนาะเปลี่ยนกันแลกแรงงานกัน <laughs> ตะกี้ลุงเฮ็ดให้หลานบัดนี้หลานก็ช่วยลุงกลับไปกลับมา โดยได้หยังก็กินมื้อนี้นะ
เกิดมีหน่อไม้อันบ่าวนะมาให้มันกินนะ
โอ้ว่าจันทร์เพิ่นเอาหน่อไม้มาให้บ่
โดย
หน่อไม้ลายเนาะสิแกงบ่หรือว่าจั่งใดสิเฮ็ดให้กิน
ก็สิต้มจ้ำแจ่ว
ต้มจ้ำแจ่วแต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดหยังซ้ำ
โดย
คือสิบ่ทันดอกจ้ะมื้อนี้เนาะ
โดย
ยันตอนแลงพุ่นแหละเพื่อสิได้ต้มเพื่อมันสิจืดเนาะ โดยเช้านี้ก็ไปหาอันไม้มาเฮ็ดคือเฮ็ดข้าวนี่เนาะ
โดย
โดยไปหาไม้นี่มาเฮ็ดอันเส้นมันเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้ออื่นก็เตรียมพร้อมแล้วเตรียมพร้อมสิเอาเสาลงหลุมเนาะ
โดย
โดยก็น้องสาวก็บ่ได้มาเล่นเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
โดยปกติน้องเพิ่นสินั่งเล่นแถวนี้แหละแต่มื้อนี้น้องบ่ได้มาเป็นสิเงียบๆแน่มื้อนี้
โดย
<laughs> น้องทงก็ใช้แรงงานหลายอยู่เนาะช่วงนี้เนาะ
โดย
จนจ่อยเลยถือว่าจ่อยลงบ่นี่หรือว่าปกติ
ก็บ่ฮู้คือกันคือว่าปกติอยู่
ร่างกายนี่เมื่อยบ่แบบว่าเราเฮ็ดเวียกหลายตอนนี้
ก็เฮ็ดเวียกหลายก็เมื่อยถ้าหยุดๆแหน่จักหน่อยก็สิแบบบ่เมื่อยปานใด
โดยเพราะว่าเราเฮ็ดตลอดเนาะ
โดย
ก็เว้าง่ายก็เมื่อยก็บ่ปานใดเนาะ
โดย
เรื่องแบกไม้แบกหยังนี่ก็จนว่าชินแล้วบ่
โดย
ไม้บักใหญ่ก็ยังแบกได้เนาะเพราะว่าแบกคุมื้อ
โดย
แบกไม้เฮ็ดถ่าน <laughs> สำหรับคืออ้ายนี่แบกส่ำนี้ก็บ่ได้นะเพราะว่ามันบ่ได้แบกแต่เหิงเด้
โดย
เฮามันเจ็บเพราะว่าแต่ก่อนอ้ายก็เฮ็ดนี่เฮ็ดถ่านนี่ก็แบกได้คือกัน แต่ซุมื้อนี้หาบน้ำกระถางน้อยๆนี่ก็ยังเจ็บเด้เพราะว่าเราบ่ได้แบกเหิง <laughs> ມັນຂຶ້ນຢູ່ກັບການອັນເຮົາເຮັດຄູ່ມື້ເນາະ ເຮົາເຮັດຄູ່ມື້ມັນຊິບໍ່ເຈັບບໍ່ປວດນະ ເວົ້າງ່າຍໆ. ໂດຍ ໂດຍ ຟືນໄຟກໍໄຕ້ຮຸ່ງດີເນາະ ດຽວເນາະ.
ໂດຍ.
ຮຸ່ງຄັກຢູ່ບໍ່?
ກະຄັກຢູ່.
ໂດຍ ໂດຍ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ໄຕ້ໄດ້ຢ່າງດຽວເນາະ.
ໂດຍ.
ເປັນລະບົບໄຕ້ໄດ້ຢ່າງດຽວ ກໍຄືສາກ ບໍ່ໄດ້ສາກໄຟເນາະ. ຖ້າໂຕອັນເປັນລະບົບສາກໄຟນີ້ມັນແພງພີ່ນ້ອງເອີຍ 5-6,000 ບາດພຸ້ນເດ້ ໂຕອັນວ່າອັນເປັນສາກໄຟໄດ້ນີ້. ໂດຍ ໂດຍ ຈັ່ງໃດກໍມື້ນີ້ກໍເຮົາ ອ້າຍກໍມາຂໍສະແດງຄວາມຍິນດີນຳເນາະ ທີ່ນ້ອງທົງຈະມີທີ່ທາງເປັນຂອງຕົວເອງແລ້ວ. ກໍຫຼາຍໆຄົນກໍຢາກໃຫ້ນ້ອງທົງນະມີທີ່ເປັນຂອງຕົວເອງຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ກະໃກ້ຊິສົມຫວັງແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ຫຼັງຈາກທີ່ອັນໄດ້ອັນໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງເຊົາໃໝ່ ກໍຕາມມາກໍຊິເປັນທີ່ບັດນີ້ເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ກໍທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍກຳລັງສົມທົບກັນເຂົ້າມາ. ໂດຍ ກໍມາລຸ້ນກັນອີກທີວ່າທີ່ທາງນີ້ຊິໄດ້ຢູ່ໃສເນາະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ຢູ່ນີ້ ຫຼືວ່າໄດ້ຢູ່ໄກສ່ຳໃດກໍຍັງບໍ່ຮູ້ ລາຄາສ່ຳໃດກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າທາງບ່າວຕຽງເພິ່ນກໍໄດ້ມາແຈ້ງຂ່າວໄວ້ແລ້ວເນາະ ໂດຍ ວ່ານ້ອງທົງຊິໄດ້ທີ່. ໂດຍ ໂດຍ ບັດນີ້ກໍມີແຕ່ຕັ້ງໜ້າຕັ້ງຕາສູ້ເຮັດງານຕໍ່ໄປ.
ໂດຍ.
ເຮັດຖ່ານ ອາຊີບຫຼັກ ເປັນຫຼັກເປັນແຫຼ່ງນີ້ແຫຼະ ມີແຕ່ຖ່ານຢ່າງດຽວເນາະ.
ໂດຍ.
ຢ່າງອື່ນກໍບໍ່ມີແລ້ວ ມີແຕ່ຖ່ານ ຢູ່ກັບຖ່ານເນາະ ແຕ່ລະມື້ກໍຈົນແດດຈົນດຳ. <laughs> ຍາມຂອດຖ່ານກໍຜ້າປິດປາກບໍ່ໄດ້ໃສ່ແມ່ນບໍ່?
ກໍບາງເທື່ອກໍໃສ່ ບາງເທື່ອກໍບໍ່ໄດ້ໃສ່.
ຖ້າໃສ່ນີ້ເຮົາອັນຫັນໃຈຍາກເນາະ ເວົ້າງ່າຍ. ອ້າຍກໍເຄີຍໃສ່ ອັນວ່າຕອນຂອດຖ່ານນະ ແຕ່ມັນຫາຍໃຈຍາກ ເຂົ້າເຕົາອົບເດ້.
ໂດຍ.
ເຂົ້າເຕົາອົບ ລຳພັງເຂົ້າອັນເຕົາກໍມັນກໍຍັງຫາຍໃຈລຳບາກຢູ່ແລ້ວ ໃສ່ອັນນັ້ນປິດເຂົ້າໄປອີກບັດນີ້ ຍັງຫາຍໃຈຍາກ. ອັນນີ້ຍັງດີທີ່ວ່າມັນ ເວລາເຮົາຂອດມັນໂລ່ງເນາະ ມັນອັນຄວັນມັນແບບວ່າບໍ່ສາມາດແບບວ່າເຂົ້າຮູດັງເຮົາໄດ້ປານໃດ. ໂດຍ ໂດຍ ແຕ່ວ່າໝວກໝຽກນີ້ບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍໃສ່ເລີຍບໍ່ ເວລາໄປຕັດໄມ້ຕັດຕອກ?
ກໍເຂົ້າປ່າ ເພາະວ່າມີງ່າໝອກງ່າໄມ້ອັນບັງຢູ່ແລ້ວ ກໍເລີຍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໃສ່.
<laughs> ບຸກຢ່າງດຽວ.
ໂດຍ.
ໂດຍ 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 ໂອເຄຊະເນາະ ຈັ່ງໃດກໍອ້າຍກັບໄປເດີມື້ນີ້ເດີ. ໄວ້ມື້ໜ້າມື້ໃນຊິມາຫາໃໝ່ເນາະ. ໂດຍ ມາມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ມີອີ່ຫຍັງມາຝາກມາຕ້ອນ ມາສະແດງຄວາມຍິນດີນຳ.
ໂດຍ.
ທີ່ເຈົ້າຊິໄດ້ມີທີ່ທາງເປັນຂອງຕົນເອງແລ້ວ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ຈັ່ງໃດອ້າຍກັບກ່ອນເດີຊັ້ນເດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີເນາະ. ເດ້ ນ້ຳກໍບໍ່ເຕັມຊ້ຳເນາະ ຝົນຕົກຄືນນີ້ເນາະ. ຫາຍໃສ່ກະຕຸກໄວ້ຢູ່ບໍ່ນີ້?
บ่ได้หาย
บ่ได้
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຫາຍໃສ່.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຫາຍອັນນີ້. ຈະຫາຍໃສ່ໄວ້ນີ້ກະໄປຕົງອີກ ແຕ່ວ່າໂຕນີ້ຄືຊິເຕັມເນາະ ໂຕນີ້ເຕັມ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ຖັງນ້ຳໂຕນີ້ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່ນ້ຳ ກຳລັງຊິເຮັດໃຫ້ມັນສູງຂຶ້ນ ພໍໄດ້ເປີດກອກມັນສະບາຍ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຮັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ອງຫາໄມ້ຍາວກວ່ານີ້ ໂຕນີ້ມັນສັ້ນໂພດເນາະ. ໂດຍ ກະເທົ່າອັນເພິ່ນມີເວລາວ່າງເນາະ ຕອນນີ້ກະຖືວ່າງານຫຼາຍຢູ່ສຳລັບນ້ອງທົງເນາະ ຊ່ອຍລຸງຕັດໄມ້ຕັດຕອກຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປນຳກັນເນາະ ແລ້ວກະຊິມາຍົກເຮືອນຊານລາວ. ອັນນີ້ລາວກະກຳລັງເລີ່ມຫາຕັດໄມ້ຕັດຕອກ ອັນທີ່ວ່າຊິມາເຮັດຖ່ານນີ້ພີ່ນ້ອງ ກະຖືວ່າຍັງບໍ່ທັນພໍ ເພາະວ່າມັນຕ້ອງຫຼາຍກວ່ານີ້ເນາະ ນີ້ ຕ້ອງຫຼາຍກວ່ານີ້ ຈັ່ງຊິຖົມໄດ້. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຟ້າຝົນກະມືດມາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າມັນເປັນຍາມຟ້າຍາມຝົນເນາະ ຝົນມັນກະຕົກຕະຫຼອດເນາະ ເປັນລະດູຝົນເນາະ ການເດີນທາງກະຍາກລຳບາກພໍສົມຄວນເນາະ ໄປໃສມາໃສກະມີແຕ່ຫົນທາງປຽກເປື້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຸດທ້າຍນີ້ເນາະ ບ່າວບຸນກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບບ່າວບຸນຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າບ່າວບຸນເຮັດຜິດພາດປະການໃດ ເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກກະຕ້ອງກາບຂໍໂທດຂໍອະໄພພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຄືເກົ່າເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ບ່າວບຸນຂໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຊ່ວຍໄລຊ່ວຍແຊ ຊ່ວຍຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວບຸນຄືເກົ່າ ກະໄປພໍ້ໄປເຈີກັນຄລິບໜ້າ. ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວບຸນຊິຕ້ອງເອີ່ຍຄຳວ່າກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ.